มาเริ่มต้นกันบรรยากาศที่สถานธนานุบาลนะคะ ชาวไทยมุสลิมก็แห่ไถ่ถอนในเรื่องของสิ่งของที่นำมาจำนำนะคะ ที่สถานธนานุบาลยะลาก็คึกคักค่ะรับเทศกาลฮารีรายอนะคะ ที่สถานธนานุบาลหรือโรงรับจำนำเทศบาลนครยะลา ในช่วงนี้ก็คึกคักไปด้วยพี่น้องชาวไทยมุสลิม ที่นำเงินมาไถ่ถอนทองรูปพรรณเพื่อเตรียมนำไปสวมใส่ในช่วงเทศกาลฮารีรายออีดิลฟิตรี ที่ใกล้จะมาถึง ขณะที่บางส่วนได้นำทองรูปพรรณทั้งสร้อยข้อมือสร้อยคอกำไลแหวน ทองแท่งมาจำนำเพื่อนำเงินไปใช้จ่ายซื้อเสื้อผ้าชุดใหม่ ไว้สวมใส่ในช่วงเทศกาลดังกล่าวด้วยค่ะ
โดยสถานธนานุบาลรับจำนำทองน้ำหนัก 1 บาทค่ะอยู่ที่ 25,000 บาท ดอกเบี้ยร้อยละ 1 ต่อเดือน ต่ำกว่า 5,000 บาท ดอกเบี้ยนะคะร้อยละ 0.50 ต่อเดือน ไปจนถึงสิ้นปี ตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ก็มีประชาชนมาใช้บริการไม่ต่ำกว่า 100 ราย ส่วนใหญ่พี่น้องชาวไทยมุสลิมนะคะ ก็จะมาไถ่ถอนทองมากกว่ามาจำนำ อย่างไรก็ตามนะคะ สถานธนานุบาลยะลาค่ะ ก็ได้เตรียมเงินสำรองไว้อย่างเพียงพอสำหรับให้บริการประชาชนในช่วงนี้ด้วยค่ะ